คืออย่างแรกเลยคือเงินทุน คือทุนมันน้อย อยากเลิกเหมือนกันนะเพราะขายไม่ได้เลยหันไปนี่เจอข้างๆเขาขายดีขายดีมากเลย แล้วเราก็ขายไม่ได้ หันไปหาเฮียเนาะเราบอกเลิกขายกันเถอะเพราะว่าไม่น่าจะขายได้อะไรเงี้ย
เราดูเหมือนโตไวเกินไปไงช่วงนั้นก็มีการปราบปราม หมูเถื่อนเนาะตำรวจทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาเป็นประมาณ300นายปิดซอยปิดโรงงานวันนั้นไม่ได้ขายของเลยครับ
ปัจจุบันทำวันละประมาณ 500 ถึง 600 ตัว
ยอดขายของบริษัทตอนนี้ก็อยู่ปีละ1,000 กว่าล้านนะครับ ก็คือว่าตอนที่เราเริ่มทำหมูรำพึงนะครับเรานึกถึงพ่อค้าแม่ค้าการที่เขาไปเดินตลาดเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยเพราะเราขายของในตลาดมาก่อนหมูรำพึงเราเข้าไปตอบโจทย์ตรงนั้นไปช่วยดูแลเขาหมูเราก็หั่นให้กระดูกเล็กเราก็สับให้ใช้งานได้เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะ save เวลาตรงนี้ไปมันก็เลยทำให้มันยิ่งหมูเรายิ่งเติบโตได้เร็วขึ้น
ด้วยความที่ว่าเราขายไม่ได้ ไม่มีลูกค้าเราเป็นน้องใหม่ที่เข้ามาโซนที่เราอยู่จะเป็นโซนขายส่ง เราไม่มีลูกค้าขายส่งเลย คิดว่าเราจะต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น เน้นงานบริการเยอะขึ้น แทนที่จะขายยกก้อนเราก็เริ่มมาบดมาหั่นเริ่มเน้นงานบริการให้ไม่เหมือนคนอื่น อุปสรรคตั้งแต่เป็นเขียงคืออย่างแรกเลยคือเงินทุน คือทุนมันน้อย อยากเลิกเหมือนกันนะเพราะขายไม่ได้เลยหันไปนี่เจอข้างๆเขาขายดีขายดีมากเลย แล้วเราก็ขายไม่ได้ หันไปหาเฮียเนาะเราบอกเลิกขายกันเถอะเพราะว่าเราไม่น่าจะขายได้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเหมือนเราอายุยังน้อย ลูกยังไม่มี ถ้าเราเจ๊งจากตรงนี้ไปอ่ะเรายังมีแรงที่จะไปเป็นลูกจ้างของคนอื่นได้ลองสู้ดูสักหน่อยไหม จะเริ่มมีเงินเก็บก็เลยอยากซื้อเป็นอาคารพาณิชย์ ตอนแรกก็ยังไม่รู้จะทำอะไรแต่เห็นว่าทำเลพอได้ ลองขายไปเรื่อยๆ วันละหน่อยวันละไม่กี่พัน เริ่มทำตลาดแล้วก็เริ่มเน้นบริการขับส่งตามบ้าน อยู่อย่างเงี้ยหลายเดือนอยู่ จนยอดเริ่มฟูจากวันละหลักพัน ขึ้นมาเป็นหลักหมื่น ขึ้นมาเป็นหลักแสน รู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้อยากเปิดสาขาถัดไป พอเราเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นเราก็เลยเริ่มทำห้องเย็นกลายเป็นว่าในใกล้ๆพื้นที่เรามีห้องเย็นประมาณ 15 ห้อง เราขายในกลุ่มลูกค้าที่เราส่งอยู่กับในช็อปหมูรำพึงเอง พอมาถึงจุดที่ว่าตรงนั้นแน่นไปต่อไม่ได้ เราก็เลยเริ่มขยายมาที่ตรงนี้ ที่เริ่มชำแหละใหม่ๆเลยทำหมูวันละ 40 ตัว ปัจจุบันทำวันละประมาณ 500 ถึง 600 ตัว
ยอดขายของบริษัทตอนนี้ก็อยู่ปีละ1,000 กว่าล้านนะครับ ปีแรกที่เราเข้ามาคนเขาก็ไม่รู้ว่าเรามาจากไหนแต่แล้วพอมาถึงแป๊บเดียวเราดูเหมือนโตไวเกินไปไงช่วงนั้นก็มีการปราบปราม หมูเถื่อนเนาะตำรวจทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาเป็นประมาณ300นายปิดซอยปิดโรงงานวันนั้นไม่ได้ขายของเลยครับสุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่าหลังจากวันนั้นคนรู้จักหมูรำพึงกันแบบมหาศาลเลยหลังจากวันนั้นจนประมาณสัก2 ปีมาแล้วคือในวิกฤตกลับกลายเป็นโอกาสให้เรามีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยซ้ำ
อย่างแรกเลย มันเหมือนเรามาจากที่เราไม่มีต้นทุนอะไรเลยอะไรเงี้ยทั้งความพยายามเรียนรู้พัฒนาคือต้องมาหมดเลย คือพี่เชื่อนะว่าในธุรกิจมีอุปสรรคอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราต้องแก้ปัญหาให้มันไหว คือเราอย่าท้อ เรามองทุกอย่างให้มันเป็นโอกาสคิดกลับมาให้มันเดี๋ยวว่าทำยังไงไอ้ที่เราทำอยู่เขาถึงจะไปต่อได้ คือจริงๆเรามีแรงบันดาลใจเนาะที่ว่าเราเหมือนไปเจอนักธุรกิจอื่นๆที่ตัวเราเองเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองว่าเป็นแม่ค้าเขียงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพอไปเจอนักธุรกิจแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นหมูรำพึงที่มันเป็นรูปแบบบริษัทอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมาทำอยู่แบบนี้แล้วก็คือพัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายต่อไปนะครับก็คือในอนาคตเนี่ยในตัว shop เนี่ยเราก็จะยังไม่ได้เปิดเพิ่มแต่เป้าหมายระยะยาวเราก็จะเป็นคนที่เป็นบริษัทที่คอย support ให้กับ chain ร้านอาหารของประเทศ แล้วก็เป็นกลุ่ม food factory เพื่อที่เราจะเป็นหลังบ้านที่แข็งแรงให้เขา ฝากร้านนะครับคือท่านสามารถจะติดต่อนะครับซื้อวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหมูกระทะหรือว่าหมูสด เราก็จะมีเพจของเราจะมีแอดมินคอยตอบให้ แล้วก็จะมีสามารถจัดส่งลังโฟมได้ด้วย หรือว่าท่านจะมาซื้อที่โรงงานก็ได้ที่โรงงานเราจะมีที่สายไหม แล้วก็อัยรา6/6นะครับ